ครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็ ลงพื้นที่นะครับตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีการฉีดวัคซีนนะครับของประจำตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ประชาชนให้มีความสนใจเยอะพอสมควรนะครับ หลั่งไหลก็มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็มาฉีดเหมือนกันนะครับได้คิวที่สี่ร้อยกว่า นะครับ ได้คิวที่สี่ร้อยสามสิบเจ็ดนะสี่สามเจ็ดนะครับ นะครับ
โอ้มาใหญ่โย ทางนี้
ครับก็คน มาเต็มนะครับ
ครับขอ กราบเรียนเชิญท่าน ผู้ปกครองนักเรียนนะครับท่านประชาชน และก็ ทุกๆท่านนะครับได้ร่วมกันนะครับฉีดวัคซีนนะครับวันนี้ตำบล อบต.ตำบลตาตุมนะครับได้จัดขอใช้สถานที่โรงเรียนในการบริการฉีดวัคซีนที่โรงเรียนเราก็ จัดบริการด้วยความยินดีนะครับและให้เรื่องของสถานที่อุปกรณ์ต่างๆก็ช่วยให้ประชาชน ได้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีการป้องกันในการที่จะป้องกันโรคจากโควิด สิบเก้า ด้วยการฉีดวัคซีนในวันนี้ครับเราบริการด้วยความเต็มที่ครับ
ครับโดยเฉพาะ นักเรียนนักศึกษาก็ได้ฉีดไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้นักเรียนคณะครูอาจารย์นะครับได้ฉีดไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับและเหลือจะฉีดอีกประมาณรอบหนึ่งในเดือนต่อไปครับครับผมจะด้วยความยินดีครับถ้าหน่วยงานทางราชการหรือเอกชนต้องการจะใช้สถานที่โรงเรียนก็ยินดีให้บริการครับโดยเฉพาะในเรื่องของการบริการประชาชนนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณท่านผอ.มากครับผม
ครับ
ก็ขอสวัสดีครับวันนี้ทางโรงพยาบาลสังขะร่วมกับโรง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตาตุมแล้วก็ตาแตรวและคณา ให้บริการฉีดวัคซีนนะครับนอกสถานที่ของชาวตำบลตาตุมนะครับวันนี้เป้าหมาย หนึ่งพัน คนนะฮะ รอบแรกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เข็มหนึ่งจะเป็นซีโนแวคนะครับ หลังจากนี้ฉีดเข็มหนึ่งเสร็จแล้วสี่สัปดาห์ก็จะเป็นเข็มสองนะครับก็เชิญชวนชาวพี่น้องตำบลตาตุมนะครับได้มารับบริการวันนี้หนาแน่นนะครับเป้าหมาย หนึ่งพัน คนนะครับคิดว่าน่าจะได้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคนนะครับ
ครับมันก็จะมีรอบหนึ่งรอบสอง
รอบหนึ่งวันนี้นะครับรอบสองก็จะฉีดที่นี่อีกหลังจากนับจากวันนี้ไปสี่สัปดาห์นะครับก็จะเป็นรอบที่สองจะเป็นฉีดแอสตราเซเนกานะครับสถานที่ที่เดิมนี่แหละครับ
ครับ
ก็ ถือบัตรนัดจะมีบัตรนัดให้แล้วก็มารอคิวที่นี่เริ่มตั้งแต่รับบัตรคิวตั้งแต่แปดนาฬิกา เป็นต้นไปจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับหรือบ่ายสอง
ครับประชาชนที่ยังไม่มาสามารถมาได้ใช่ไหม
หมดนะครับใครที่มีทะเบียนบ้านนะครับหรือมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสังขะสามารถมารับบริการฉีดวัคซีนได้นะครับ
ครับไม่จำเป็นว่าจะต้องตำบลตาตุม
ไม่จำเป็นต้องเป็นตำบลตาตุมนะขอให้มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอสังขะนะครับ
ผมล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินะครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้ได้ทราบข่าวว่าพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตะตุม ได้มารับวัคซีนที่โรงเรียนขนาดมอญพิทยานะครับจากทางโรงพยาบาลอำเภอสังขะยกทีม บริการพ่อแม่พี่น้องฉีดวัคซีนถึงที่ พี่น้องได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ได้ทราบข่าวก็ได้มา ดูมาให้ขวัญกำลังใจก็นำน้ำมามาบริการให้พ่อแม่พี่น้องและก็ น้ำนมเล็กน้ำซอยนะครับแม้บริการให้กับชาวบ้านที่มารับบริการในครั้งนี้ เพื่อจะได้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ในการดูแล ตัวเองต่อไปนะครับวันนี้ก็ยินดีและขอบคุณทาง ทางผู้อำนวยการโรงเรียน ให้บริการสถานที่เป็นอย่างดีนะครับและขอบคุณทางคณะ สาธารณสุขอำเภอ ที่ได้มาดูแลพ่อแม่พี่น้อง ครับก็ขอบคุณนะครับ
ก็ชื่อนางสาวนิชาภาพงทางนาโชตินะคะ ก็เป็นสจอำเภอสังขะเขตหนึ่งก็ดูแลตำบลตะตุมเนาะวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนหนึ่งพันชีวิต ก็เลยได้นำน้ำดื่มแล้วก็นมมา ให้บริการในการรอรอคิวเนาะเพราะว่ามันอาจจะนานนิดนึงแต่ก็ว่า คนมาฉีดวัคซีนค่อนข้างเยอะ ก็ ก็ให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ ก็ขอให้ทุกท่านปราศจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็แพร่ระบาดอย่างทั่วถึงก็อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองใช้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ พกเจลดื่มน้ำแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
รับบัตรคิวรับบัตรคิวเสร็จแล้ว ดันสูงต้องนั่งพักนะคะเพื่อวัดความดัน คัดกรองภาวะแทรกซ้อนเสร็จแล้วนะคะก็จะ อ่า เราจะต้องฉีดวัคซีนเนาะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา ร่างกายของเราก็จะต้องแข็งแรงใช่ไหมคะถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทาน เนาะเป็นโอกาสดีที่ประชาชนตำบลตาตุมของเรานะคะได้รับบริการใกล้ๆเนาะ ค่ะสำหรับสูตรวัคซีนเนาะเป็นวัคซีนสูตรไข้นะคะเข็มที่หนึ่งจะเป็นวัคซีนซีโนแวคนะคะเข็มที่สองนะคะจะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะวันนี้นะคะ ท่านใดที่ได้รับเข็มที่หนึ่งเนาะก็จะมีนัดเข็มที่สองอีกในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะคะทางโรงพยาบาลสังขะก็จะออกมาให้บริการ ที่นี่นะคะอ่าเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ท่านนะคะนำบัตรนัดเนาะแล้วก็บัตรประชาชนมาเหมือนเดิมนะคะ อ่า ไปเนาะถ้าสมมุติว่าท่านใดนะคะมี
กันมาเรื่อยๆนะครับฉีดถึงบ่ายสองนะครับถ้าคนที่มารับบริการหมดก่อนนะครับเราก็จะ เอ่อ เก็บสถานที่ก่อนนะ ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับขาวกบสอง เจ็ดหนึ่ง โอ้ นี่บอกหวยหรือเปล่านี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับช่วยขยับรถดูนะครับขยับรถนิดหนึ่ง ครับ นัดมาฉีด ตั้งแต่ก่อนเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด กันยานะขาวกบ สอง เจ็ดหนึ่ง โอ้ นี่บอกหวยหรือเปล่านี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับช่วยขยับรถ
ยาย ยาย